วันนี้กบพาทุกคนมาดูต้นไฮยาซินกบอีกแล้วค่ะ เขาบานเต็มที่แล้ว สีเขาสวยมากเลยค่ะ สีน้ำเงินออกม่วงม่วงบานหมดแล้วค่ะ หอมด้วยนะคะเนี่ย นั่งอยู่ใกล้ๆ ฝนตกปรอยๆค่ะ ทำให้เขาเปียก ตอนที่เราซื้อมาก็บานไปแล้ว อันนี้คือเกิดธรรมชาติเขาจะบานช้ากว่า ถ้าเกิดเราซื้อมาเราก็เก็บหัวเขาเอามาฝังไว้ในดิน เขาก็จะเกิดทุกปีแบบนี้นะคะ นู่นต้นทิวลิปกำลังเกิด นี่กบจำไม่ได้แล้วค่ะว่าต้นอะไร <laughs> เยอะมาก แต่ละปีก็เอามาฝังไว้พวกตระกูลที่มีหัว เดี๋ยวต้นนั้นจะเป็นต้น เอ่อ ลินลี่ ลินลี่เมืองนอกนะคะ สำหรับเจ้าสาว ติดผมเจ้าสาว สำหรับวันแม่จะเกิดตรงนั้น ตอนนี้ยังไม่เกิด ยังไม่ถึงเดือนเกิด ต้นพรีมูล่าค่ะ บานแล้วบานอีกนะคะ นี่ดู สีม่วง ต้นนี้กบจำไม่ได้ว่าต้นอะไร สีม่วงเหมือนกันค่ะ ไม่แน่ใจ ใช่เวอร์บิล่าหรือเปล่า เป็นดอกจะติดดินเลยค่ะ ใส่จุ่มๆดินไว้ ไม่ตาย ทนหิมะ ทนร้อนทนหนาว สวยค่ะ ต้นที่กบล้อมไว้ตรงนี้ก็คือดอกสีชมพูนะคะ นี่ค่ะ เกิดแล้วค่ะ อันนี้ก็เกิดทุกปีค่ะ เง่าเขาอยู่ข้างล่าง เกิดเร็วมาก ต้น Bleeding Heart ค่ะ ต้นนี้เป็นรูปหัวใจสีชมพู อีกต้นหนึ่งจะเป็นรูปหัวใจสีขาว เขาสูงมากเลยนะคะ นี่ก็หนึ่งเมตรที่กบเอาไม้มากั้นไว้ เพราะว่าถ้าเราไม่รีบทำไว้ เขาก็จะ แตกระเนระนาดไปไม่เป็นพุ่มนะคะ ถ้าเกิดทำแบบนี้ไว้ก็จะเป็นพุ่ม แล้วก็เปราะง่ายด้วยต้นเขาอ่ะ ถ้าเกิดไม่รีบดัดก็จะหักง่าย แต่ถ้าได้รากลงดินแล้วก็คืออยู่นานหลายปีค่ะ ต้นใหญ่มากนะคะเนี่ย นี่เพิ่งลงได้สองปีเองค่ะ ไข่แล้วเหรอเธอ ฮะ แหม ดื้อก็ดื้อ วิ่งจับกัน อือหือ กี่ไข่คะ หนึ่งนะ เดี๋ยวเก็บไข่ก่อน โอ้ย เอามา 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 เอาไข่มา อย่าจิกมือนะ อุ้ย นี่นะคะ ไก่สองตัวเนี้ย โดนจิกตูดค่ะ โดนเพื่อนจิกตูดนะคะ แล้วเขาก็จะยืนอยู่บน เอ่อ ถังหรือว่าที่สูงๆ แล้วก็จะมีไก่อีกตัวนึงไปยืนจิก ยืนจิก ยืนกินนะคะ ตูดเขาก็จะเป็นเลือด แล้วก็จะเป็นโพรงแล้วตายเลยนะคะ พากันจิกตูดกันดูค่ะ กบไม่มีกรง เพราะว่ากรงนี้มันสำหรับไก่ตัวเล็ก หรือว่าใส่หมาใส่แมวตัวเล็กๆเนาะ ทีนี้มัน มันเป็นการกัดจิกตูดกันสองตัวนะคะ เป็นแผลแดงทั้งสองตัวเลย มันก็เลยไม่มีกรงดูดูดูไปจิกน้อง ต่ออีก ไอ้ที่กั้นเนี่ยก็กั้นไม่ได้ เขาฉลาดมากเลยนะ เขาจะเปิดไปหากัน กบก็มีแค่ตัวนี้นะคะ ที่กั้นได้ แล้วก็ฝนตกด้วยทั้งวันทั้งคืนเลย เอาอันนี้เอาข้าวใส่ให้ ก็เขี่ยออกไป ใส่ไอ้กระถางตัวเองใส่อันนี้ใส่ถาดเปียกหมดน้ำเนิ้มเนี่ยก็เปียก แล้วก็ไปเขี่ยระเบิดระเบ้อออกมา โอ้ยภาษาไก่ นี่ค่ะ เพิ่งได้ไข่ โวยวายนะเนี่ย แล้วก็กบก็ลืมค่ะ เอาอันนั้นใส่เข้าไปแบบนี้แล้วก็เปิดไว้ ไก่กบก็วิ่งออกไปสองตัวชวนกันไปหลั่นล้าอยู่ในสวน นู่นค่ะ ออกไปอยู่ในสวน พอกบไล่จะให้เขาเข้าสวนตรงนั้น เขาก็วิ่งออกไปนู่น ป่ามันสำปะหลังข้างหลัง อบสำปะหลัง <laughs> มัน มันฝรั่งข้างหลังนู่นค่ะ แล้วก็วิ่งออกไปทางนู่นหลังบ้านของเพื่อนบ้าน กบก็ไปตามกลับมา จับกลับมา โอ้ย เหนื่อย จนเมื่อวานนี้เหนื่อยอยากจะเอาไก่ไปต้มกินเลยค่ะ ออกสองรอบเลยนะคะ อีกรอบนึงก็ออกวิ่งมานี่ โอ้ย ดูค่ะ ท้องฟ้ายังมืดอยู่เลย สรุปแล้วก็ยังไม่มีแดดนะคะ ที่เบลเยียมเนี่ย เอ่อ ทั้งอาทิตย์เลยค่ะ ยาวจะมีแต่ฝนนะคะ ดูต้นไม้กำลังสวยเลย ปกติมันจะมีแสงแดดแล้วค่ะ กบจะได้ออกไปปลูกผักแล้วแหละ ดูแต่ว่าปีนี้ ดอกไม้กบจะโรยหมดแล้วเนี่ย ดอกซากุระ ดอกฟอร์ทีเซียเนี่ยก็เกิดเต็มละ ดอกไม้ในสวนกำลังบานเลย คือปกติเขาต้องมีดอกมีอะไรแล้วค่ะ น้องซูซี่มากินไก่ ไก่ทอดนะคะ โอ้ย บานยิ่งรกอยู่ ไก่ก็ปล่อยไม่ได้ค่ะ นี่แหละนี่ลืมปิด สรุปได้วิ่งจับไก่ทั้งสองรอบนะคะทุกคนเมื่อวานเนี่ย อืม เปิดไว้อย่างนี้แหละค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวอีกไม่กี่ชั่วโมงฝนก็จะมาอีกแล้ว <laughs> ไปล้างตู้ปลาต่อค่ะวันนี้ พริกกบเป็นลูกแล้วนะคะ พริกหวานค่ะ <laughs> เอ้ยไม่น่าเชื่อว่าจะเกิดอีกแล้ว ที่จริงน่ะเขาไม่สมบูรณ์หรอกค่ะกบคิดว่าเขาจะต้องตายแล้วแหละ แต่เขาก็ยังมีดอกกบก็เลยปล่อยไว้ เดี๋ยวค่อยปลูกใหม่ค่ะ ให้อากาศร้อนๆ หรือไม่ก็ไม่ปลูกหรอกค่ะ มีดอกก็พอมีลูกก็เลยเก็บไว้เฉยๆค่ะ แถมยังมีดอกต่ออีกนะเนี่ยดู อันนี้ก็ดอก ฝั่งนู้นก็ดอก ไม่สมบูรณ์แต่ก็ยังอยากออก พอดีว่ากบล้างตู้ปลาเนาะ <laughs> กล้วยไม้สีนี้ไม่รู้ว่ามีใครมีหรือยังนะคะ กบว่าเห็นสีเขาแปลกดีค่ะ กบก็เลยซื้อมา คลิปนู้นกบไม่ได้พูดถึงนะคะ คลิปนี้ก็เลยเอามาให้ดูใหม่นะคะ ตอนนี้เขาก็บานเต็มที่แล้วค่ะ สีเขาจะออกบอกไม่ถูกจริงๆค่ะ ชมพูอ่อนๆ ออกเขียวๆ ปีแรกที่เอามาไม่ออกค่ะ ปีนี้ออก รู้สึกว่าจะเป็นกล้วยพันธุ์หนักนะเนี่ย กล้วยไม้พันธุ์หนัก สองปีเนี่ยถึงจะเกิดดอกนะคะ แล้วเป็น เป็นกระถางที่แบบ ใหญ่มาก มีกิ่ง มีต้นแบบมีกอที่ใหญ่มากดูค่ะ ใหญ่มากๆเลย คิดว่าจะไม่ออกซะแล้ว ตอนนี้กบแยกต้นมะเขือเทศเรียบร้อยแล้วค่ะ เราให้เขาแข็งแรง ตอนแรกๆเขาก็เหี่ยวแล้วก็ห้อยๆคอห้อยๆ พอเราเอาน้ำใส่เขาก็เริ่มตั้งต้นได้ ตรงนี้เป็น เอ่อ มะเขือเทศแบบเผื่อไว้ว่า ถ้าเกิดว่า อีกกลุ่มหนึ่งไม่รอด ตรงนี้ก็จะรอดนะคะ จะได้เอาไปลงกระถาง ลง ลงสวนนะคะ ทั้งหมดนี้ก็อยู่ในครัวค่ะ กระถางตรงนี้จะใหญ่กว่า แล้วก็กบเลือกต้นที่แข็งแรงนะคะ แยกออกมาใส่กระถางที่ใหญ่ขึ้นกว่ากระถางเมื่อกี้นะคะ กลุ่มเมื่อกี้เป็นต้นเล็กค่ะ เป็นต้นสำรอง กลุ่มนี้เป็นต้นใหญ่ก็เลยใส่กระถางใหญ่ ตอนนี้ก็เริ่มตั้งต้นได้เหมือนกันนะคะ เอาไม้ใส่ให้เขาจะได้ตั้งได้ อยู่ในห้องครัวซอกเล็กๆค่ะ กลุ่มนี้ก็เกินมาก็เลย ใส่สลับกันไป ขอให้รอดค่ะ เพราะว่าปีนี้กบเอ่อเพาะไม่เยอะค่ะ เกิดไม่เกิดก็แล้วแต่เกิดเท่าไหร่ก็เอาเท่านั้น เผื่อว่ากลับเมืองไทยเพื่อนบ้านจะช่วยดูแลได้นะคะ แต่ยังไงสามีก็บอกว่าให้ปลูกมะเขือเทศก็เลยปลูก ตรงนี้เป็นมะเขือสีดำกับมะเขือสีแดงนะคะ เป็นมะเขือเชอรี่นะคะ ดูไข่กบนะคะ เยอะมากค่ะทุกคน <laughs> อันนี้เก็บมาเมื่อเช้า ดูเต็มเลย กินไม่ทัน แล้วก็นี่อีกค่ะ นี่ หลังจากที่ทำไข่ทรงเครื่องแล้วก็ไข่ เอ่อ ไข่ดองไปแล้วนะคะ ไข่เค็มไปแล้วนะคะ ดู อันนี้ก็ยังไม่ได้กินนะคะ เออ ยังกินไม่ได้ สามวันกบลองเอามา เอามาทอดแล้วค่ะ ยังไม่เค็มนะคะ หรือว่ากบจะใส่เกลือไม่เค็มมากพอก็ไม่รู้ค่ะ แล้วก็จำไม่ได้ด้วยว่ากี่วัน น่าจะนานเกินเจ็ดวันแล้วค่ะ เดี๋ยวจะรออีกสักให้มันครบ นู่นแหละ สิบสี่วันไปเลย เกินสิบสี่ไปเลย วันนี้ก็เลยจะมาทำเมนูแบบไข่ ไข่คน ไม่ใช่ไข่เจียวนะคะ เป็นไข่คนในน้ำ ใช้น้ำทอดนะคะ ก็เลยจะใช้ไข่เยอะหน่อย ไข่สด <laughs> ไม่ได้เปื้อนขี้เขานะคะ เปื้อนดินโคลนค่ะ เพราะว่าพื้นเขายัง เอ่อ ฝนตกอยู่ ทำให้เป็นโคลนเวลาไก่ขึ้นไปข้างบนเล้าเขาก็จะมีติดดินลงไปด้วยนะคะ อันนี้อันไข่สดอยู่ยังไม่กิน จะกินไข่ในกล่อง เพราะว่าไข่ในกล่องเป็นไข่เก่า เวลาเราได้ไข่มาก็จะมาใส่กล่องไว้ พอมันเต็มก็จะไปใส่ตะกร้าไว้ ก็จะเป็นเก่า เอ่อ เก่า เก่ากว่า แล้วก็สดกว่า เราจะแยกกันไว้อย่างนี้นะคะ เพื่อความเข้าใจง่ายๆค่ะ วันนี้กบก็จะกินสักห้าฟองหกฟองไปเลยค่ะ มันจะได้หมดเร็วๆ แล้วก็อีกอย่างมันทำแบบไข่คนใส่น้ำด้วย ไม่มีอะไรมาก เหมือนกินลมๆ อ่ะ ประมาณนี้ค่ะ ตอกใส่น้ำแล้วก็คนๆ แค่นั้นเองค่ะ